สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผมบรรยากาศตอน
โอเค อันนี้
เย็นๆนะครับหัวค่ำ
เราจะขอตัวแทนนะครับ จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้แต่เอาแค่หนึ่งคนเท่านั้น
นะครับวันอาทิตย์ที่ 21
ย้ำนะ
มกราคม 2567 นะครับผม
บ้านละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราเห็นว่า
เวลาขณะนี้ประมาณ
อ่าเด็กๆบ้านไหน หรือผู้ปกครองบ้านไหนมากันสองคนสามคนจับได้เราก็ให้แค่ชิ้นเดียวนะครับ
18.50 นนะครับผม
มาพร้อมไหม
พามาดูงาน
พร้อมไหมอ่าถ้าพร้อมแล้วมาตรงมือนี้นะครับ
วันเด็ก ย้อนหลังนะครับของหมู่บ้านคันทรีปาร์คสามนะครับผม
ได้ครับ นะครับ จับก่อน
คันทรีปาร์คสามหมู่ห้าตำบลห้วยกะปิ
กี่บ้านก่อนก็ได้เราจะแจกห้ารางวัลแรกนะ
อำเภอเมืองชลบุรี
เป็นรางวัลใหญ่ก่อนอ่า
จังหวัดชลบุรีครับ
ก็เริ่มจากรางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเลย
คันทรีปาร์คสามจัดย้อนหลังนะครับผม
มี ลูกบ้านบ้านไหน เด็ก ๆ ก็ได้นะคะ
เนื่องจากว่าช่วงวันเด็ก
อยู่บ้านไหนมาจับได้เลย เรามีของรางวัลให้ ใครจับได้เลขได้ของรางวัลกลับบ้านไปเลย
สมาชิก ไม่ว่างครับ
ไม่เกี่ยวกับของรางวัลที่มาจับแลกกันนะครับ
คนเยอะมากครับผม
มาไหมมาไหมมาเริ่มก่อนเลยเริ่มมา
สมาชิกหมู่บ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการจัดกิจกรรมวันเด็กนะครับผม
อ่าอันนี้บ้านไหนคะ สามหนึ่งสองสามหนึ่งสองช่วยติ๊กไว้หน่อยนะคะ บ้านละหนึ่งคนค่ะสามหนึ่งสอง
ครับ มีอาหารการกินเยอะแยะครับ
เนี่ยน้องเพชรตี้จับจับมีเลขไหมคะฮึบว่างเปล่าน้องเพชรตี้
มีอาหารการกินเยอะแยะเลย
น้องเพชรตี้อาจจะต้อง ให้คุณแม่ไปซื้อให้นะคะ โอเคค่ะ บ้านต่อไปมาเลยครับ เข้าแถวเลยครับ อันนี้บ้านไหนครับสามสามหนึ่งโอเค จับเลยลูก เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เข้าแถวก่อนนะครับ ทีละบ้านครับ
นี่ครับด้วยความสามัคคีความร่วมมือของสมาชิกในหมู่บ้านนะครับ
หยิบเลยลูก ฮึบมีเลขไหมเอามา ไป
จึงได้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับผม
คุณครับ เดี๋ยวคนที่ไม่ได้ราง
ครับกิจกรรม
ครับ
เด็กๆก็สนุก
ฮัลโหล check one two
ไปนะครับ ผู้ปกครองก็มาร่วมสนุก
เอ่อสำหรับท่านที่ไม่ให้รางวัลนะครับ เรามีรางวัลปลอบใจให้นะครับ ดู อ่า อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะ บ้านไหนไม่ได้มารับของรางวัลตรงนี้นะครับ ขอบ้านต่อไปเลยจ้าชื่อน้องอะไรครับบ้านเลขที่หนึ่งสองแปดค่ะหนูจับเลยลูกอ่ำมัม
อาหารนะครับ ของทุกอย่างฟรีนะครับของทุกอย่างก็
หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน มีไหมไม่มีมาด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยจ้า
ประการะหรือสัมมนาคุณจากสมาชิกในหมู่บ้านนะครับ ช่วยกันจัดสรรมานะครับ เรื่องอาหารทุกอย่างนะครับ ที่ท่าน
อันนี้แถวจับใช่ไหมครับ
ที่ท่านเห็น
บ้านไหนครับหนึ่งสามเจ็ดจดด้วยนะ กรรมการจดด้วยนะหนึ่งสามเจ็ดอะ จับครับ
ไอศครีม
หนึ่งสามเจ็ดจับแล้วนะครับ อ่าไม่มีไปเอาของรางวัลด้านนี้ลูกหนึ่งสามเจ็ดสามสองเก้าครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังจับรางวัลนะ
อ่า นี่มีเลขหมายเลขสิบเอ็ดบ้านเลขที่สามสามเก้าสามสองเก้าอยู่ซอยไหนครับ
ครับกำลังจับรางวัล
ซอยสามนะครับ เอาได้แล้วหมายเลขสิบเอ็ดไปละเลยเดือนนี้ไป ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
ให้เด็กๆเล่นนะครับ
เดี๋ยวนะ อะเดี๋ยวนะ ตรง ตรงนี้ตัดแถวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเข้าแถวทางนี้นะ อ่า โอเค เพราะทางนี้มันมันติดกับอ่าที่เข้าเล่น ของหนูเลขที่เท่าไหร่ครับ
หายตรงไหนไม่รู้เนี่ย
สามสองศูนย์กรรมการจดด้วยนะครับสามสองศูนย์จับแล้วนะอ่าจับให้ลูก
เข้าเข้าเลย
อ่าไม่มีไปเอาของรางวัลไม่มีสามสองศูนย์ไปแล้วสามอะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แคปซุดเมื่อเช้าไปแข่งที่กรุงเทพมาโอ้
อะไรนะ
อ๋อแข่งเรื่องเกม
สามสองแปดนะครับ จดครับ เลขที่หกครับอ้าวถือลูกปิงปองไป ได้ไปแล้วสองบ้านนะครับสองรางวัลแล้ว
อาหารการกินเยอะแยะนะครับ
เลขที่สองสี่สี่จดด้วยนะครับสองสี่สี่
ครับอาหารการกินเยอะแยะ
ไม่มีไปเอาของรางวัลลูกเลขที่ต่อไปค่ะ เลขที่เท่าไหร่คะหนึ่งสี่หนึ่งค่ะ ว้าวรางวัลเลขที่สองว้าวได้รางวัลใหญ่ด้วยไปไปไป
รางวัลที่หนึ่งจักรยาน
เลขที่ค่ะ
จักรยาน
เลขที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ของรางวัลเยอะแยะครับ ของรางวัลนั้น
เลขที่หนึ่งหกแปดเอามา ชื่อน้องอะไรคะ น้องพิชาจับเลยลูกล้วงเลย หยิบมาหนึ่งลูกฮึบว้าว ไปเอาของรางวัลเลยจ้า เลขที่จ้ะหนึ่งเก้าเจ็ดอย่าลืมกรรมการอย่าลืมจดนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดได้ไหมว่างเปล่าไปหยิบของรางวัลได้มาถึงทางนี้ละ เลขที่จ้ะ
น้องทิชาได้อะไรลูก
สามหกหนึ่ง
โอ้น้องทิชาได้ลูก
ได้แล้วเลขอะไรเอ่ย เลขสิบเลขสิบ
โอเจโอเจจับไปยัง
เลขที่เท่าไหร่นะ
เขาจับบ้านละบ้านละคน
อ๋อจับว่าละคน
สามหกหนึ่งได้รางวัลนะครับ เลขสิบสองเจ็ดหกเลขต่อไปสองเจ็ดหกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มือใหญ่ อ่าหล่นไปอันอันหล่นมีเลขหยิบอันไม่มีเลขขึ้นมา <laughs> เลขที่จ้ะ
โทษนะครับ
สองห้าสี่กรรมการจดได้นะจ๊ะสองห้าสี่มีแล้วเลขที่สิบสาม lucky number ว้าวสองห้าสี่ได้ อันนี้อะไรคะสองสองแปดได้เหมือนกันได้เหมือนกัน โอ้โหโชคดี เลขเก้าเลขเก้าอันนี้อะไรนะสองสองแปดใช่ไหมสองสองแปดนี่เขย่าแล้วนะเนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าเขาจับกันได้สามบ้านติดเลยนะเนี่ยอะหยิบอย่ามองนะอย่ามองนะปึ๊บได้แน่ๆเลยถ้าไม่มองแบบเนี้ย ได้ลูกปิงปองไปเอาของรางวัลเลขที่จ้ะสามหนึ่งศูนย์ไอ้นี่ได้อีกแล้ว เลขที่สี่สามหนึ่งศูนย์ได้เลขที่สี่จ้ะ
คือความสามัคคีของสมาชิกในหมู่บ้านนะครับ
อันนี้ สองสี่เก้า
สามัคคีกลมเกลียวของสมาชิกในหมู่บ้านก็
ฮึบ ฮึบอย่างได้เลขนะฮึบ
เกิดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ขึ้นมานะครับ
เฮ้ยได้จริงด้วย
ซึ่งหมู่บ้านคันทรีปาร์คสาม
เลขที่สิบสองวันนี้ก็ได้ทุกปีจริงๆนะ
ก็จัดกิจกรรม อย่างนี้ทุกๆปีนะครับ
จะหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปีใหม่นะครับกิจกรรมวันเด็กนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในหมู่บ้านเป็นอย่างดีนะครับ
สี่สาม คุณยายได้ด้วย เลขที่สามโอ้โหอันนี้อันนี้ตัวแทนซอยหก
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ได้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็
อันนี้เลขที่เท่าไหร่คะ
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่
สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่ก็ได้เลขที่ห้า
ติดตามช่องครูหมานฟาร์มนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆของช่องครูหมานฟาร์ม
ว้าว อันนี้ หนึ่งแปดศูนย์จ้า ไม่มีอ่า
ในโอกาสต่อไปนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
อะไรนะคะ หนึ่งหกสาม.